ครับสาธุครับท่านอาจารย์พิกุลสริยาผู้เดินมรรคในระดับ ในอนุปาทิเสสนิพพานธาตุครับเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
น้อมน้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะนอบน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการทางจิตของข้าพเจ้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์ สภาวะธรรมตั้งแต่เมื่อวานนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ เมื่อวานนี้ก็เป็นอยู่ข้างนอกใน ก่อนที่จะเข้าบ้านเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ มี การให้ทำท่านนฤมลไป แล้วก็ ให้ทำท่านนฤมลท่านนฤมลท่านจะไปโรงพยาบาล พอให้ทำเสร็จแล้วข้าพเจ้าก็ มี ก็เหมือนกับเป็นความที่ดับต่อเนื่องแล้วก็มีความปิติเกิดขึ้นมา มีความ สงสารลูกศิษย์เป็นห่วงอย่างนี้ขึ้นมาตลอดเลยเมื่อวานนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์หลังจากที่ให้ทำแล้ว ทีนี้ก็ ไปข้าพเจ้าก็เข้าบ้านหนีน้ำท่วมไป ก็ไปนั่งดับผัสสะเจริญโอมัคและมัควิธีเสียงธรรมอยู่ห้อง ทำงานบ้านไปด้วย ก็ องค์ปิตินี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ปิติ ก็จะคอขึ้นมาสงสารอีกแล้วขึ้นมา แล้วก็ เป็นความสงสารแบบไม่รู้อะไรเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่รู้เป็นอาการ เห็นอะไรก็จะ พูดกับ เพื่อนบ้านถามอย่างเงี้ย เขาก็ถามทำไมเข้าบ้านเร็วอะไรอย่างเงี้ยข้างๆบ้านเจ้าค่ะ เจ้าก็พูดไป มันมีความ ปิติแล้วก็มันขึ้นมาอย่างนี้เลยเจ้าค่ะจะร้องไห้อยู่นั่นน่ะ น้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นั้นตรงนี้ก็อย่าไปวิตกกังวลเนาะท่านอาจารย์ไปติดตึก เป็นห่วง ความสงสารเอื้ออาทร กับพระสาวก นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้เป็นลูกศิษย์กันก็ยังเฉยๆเนาะ
กราบสาธุค่ะ
พอเป็นลูกศิษย์ปุ๊บก็เริ่มมีความผูกพัน มีความรักมีความเมตตา ความเกื้อกูลก็ถูกแล้วทำพระองค์นะครับเมื่อมี พระสาวกเป็นลูกศิษย์เป็นผู้เดินตามแล้วก็ต้องรักต้องเมตตาก็เป็นปกติ ต้องการปรารถนาให้เขา ผู้หนึ่งผู้ใดผู้นั้น ได้บรรลุมรรคผล ให้มากที่สุด นะครับอันนี้ก็เป็นความผูกพันในเบื้องต้นของครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์ นะครับเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติที่ใครเข้ามาแล้วนะก็โดยไม่ได้หวังผลต้องการให้อย่างเดียวนะครับไม่ได้ไป ไม่ต้องการอะไรจากพระสาวกคนนั้นเลยนะก็เป็นธรรมชาตินะ ท่าน ขนาดเพิ่งจะมีเนาะเรามีเป็น10แล้วเห็นไหม แล้วเราจะขนาดไหน <laughs> ท่านแค่พระองค์แรกยัง รักเนาะ เมตตาไม่เป็นไรก็เรียนรู้กันไป นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นของดีทั้งนั้น นะ ไม่ได้ทำให้เขาเกิดขึ้นได้ง่ายๆดังนั้นผู้ที่ยังเดินทางมาไม่ถึงก็ยังจะไม่รู้ตรงนี้หรอกว่าสิ่งเหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วมีจริง นะ ก็มาจากการความสงสารนั่นแหละความเอื้ออาทรที่มีอยู่นะครับ ที่ท่านอาจารย์ปฏิบัติไปก็จะแยกแยะรายละเอียดแล้วก็จะเข้าใจเพิ่มขึ้นแต่ความรักก็จะสูงขึ้นนะ จะมากขึ้น นะธรรมดา เราจะเป็นห่วงเป็นใยก็ดับให้หมด ก็ดับให้หมดนะครับ ไม่งั้นก็จะเข้ามา ในการเดินมรรคของท่านอาจารย์นะครับเขาขึ้นมาก็ดับขึ้นมาก็ดับขึ้นมาก็ดับ นะครับเพราะว่าอะไรสภาวะของ ระหว่างผู้คงที่กับผู้เดินมรรคสื่อถึงกัน ทั้งภพทั้งชาติทั้งอดีต ก็สื่อถึงกันก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นเรื่องดี นะครับ ก็ทำในสิ่งที่ถูก แค่นั้นเองท่านอาจารย์ก็ปฏิบัติไปแล้วก็ให้ทำไปส่วนเราก็เข้าไปช่วยขนาบช่วยทางเป็นบางครั้ง นะครับท่านนรมนวุฒิการเนาะ เป็นภาษาวกของท่านแล้วท่านจิรศักดิ์ติดต่อได้ไหมครับ
โทรไปก็ไม่รับสายเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็
สาธุ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ปล่อยท่านนะเดี๋ยวถึงเวลาท่านก็ต้องติดต่อมาของก็เรื่องของท่าน
เป็น
นะครับไม่เป็นไร เพราะที่ผ่านมาท่านก็ มีสภาวะตรงไหนนะครับที่วันนั้นท่านอาจารย์เล่าให้ฟังเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน ท่านจิรศักดิ์
เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ท่านเอ็นแขนเอ็นแขนรอบแขนนี้ขาดสะพังหมดเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แต่ว่าไม่ถึงเดือนก็สามารถหายภายในอาทิตย์หนึ่งท่านก็แขน
อะไรขาดนะท่านอาจารย์
เส้นพัดลมใหญ่ปั่นแขนท่านเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ขาดแขนขาดหรือเส้นเอ็นขาด
เส้นเอ็นขาดหมดเลยจ้ะ
เส้นเอ็นขาด
ค่ะ
ห้อยร่องแร่งไหมหรือว่าไม่ได้ห้อย
เส้น รอบแขนมันจะมี3เส้นคือท่านบอกว่าขาดหมดเลยทั้ง3เส้นแล้วก็เอาไปต่อใหม่ที่โรงพยาบาลเจ้าค่ะท่านอาจารย์
โอ้
ท่านก็มีตั้ง4โรค ทั้งเบาหวานทั้งความดันแล้วก็มี โรคอะไรอีกท่านบอกอยู่ข้าพเจ้าก็จำไม่ได้
หัวใจมีไหมหัวใจ ความดันความหวานเบาหวานความดันหัวใจคอเลสเตอรอล มีนะครบมั้ง
ท่านก็ มี คือว่า พร้อมที่จะตายแล้วคือไม่มีอะไรคิดว่าตัวเองต้องตายแล้วอะไรเงี้ยท่านก็พร้อมที่จะตายก็กำหนดดับผัสสะนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงท่านอาจารย์ทุกองค์เลยครับงั้นผมดับผัสสะต่อเนื่องเลยไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความทรมานไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเข้ามาหาผมได้เลยผมเชื่อแล้วผมเชื่อแล้ว ท่านก็พูดประมาณนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ ผมพยายามโทรหาท่านอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์โทรตรงก็โทรท่านไม่รับสายข้าพเจ้าเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุท่านอาจจะทำกายภาพบำบัดหรืออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ออกมาอยู่บ้านแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
พักฟื้น ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ทำเท่าที่ทำได้เนาะ
นอบน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เชิญครับเชิญ
ก็จะ เล่าเรื่องอาการทางจิตของข้าพเจ้าที่ แสดงธรรมกับท่านนฤมลเจ้าค่ะเพราะว่า ตั้งแต่ ข้าพเจ้าแสดงธรรมกับท่านมา ก็มี ท่านก็ดีขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเปลี่ยนใหม่มาเพราะว่าแต่ก่อนท่านตั้งเวลาทีนี้ท่านก็ไม่ได้ตั้งเวลาแล้ว ไม่ได้ตั้งเวลาแล้วก็ปฏิบัติ ข้าพเจ้าก็ บอกว่าให้เต็มรอบแห่งการเจริญทุกครั้งคือชั่วโมงหนึ่งทุกครั้งเช้าเย็น ทีนี้ท่านก็ทำได้มาเป็น10 กว่าวันแล้วจนถึงเมื่อวานนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ชั่วโมงหนึ่ง10 นาทีชั่วโมงหนึ่ง15 นาทีบางวันก็ชั่วโมงหนึ่ง20 นาทีทีนี้ ข้าพเจ้าก็มีความบอกว่า ดีแล้วก่อนที่ท่านจะไป นอนโรงพยาบาลมีความไปผ่าตัด ท่านก็ไม่ต้องกังวลอะไรอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจท่านเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทีนี้ท่านก็บอก ข้าพเจ้าก็มีคือ แสดงธรรมกับท่านทุกวันค่ะทุกวันแล้วก็ช่วงที่แผ่เมตตา ข้าพเจ้าก็กำหนดไปแผ่เมตตาไปถึงท่านด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เลยมีความ ว่า ท่านอาการทางจิตท่านดีขึ้นทุกวันทุกวันเจ้าค่ะท่านอาจารย์เมื่อวันสุดท้ายเมื่อวานนี้ท่านก็ ไปทรงอยู่ที่อุเบกขาท่านก็ เป็นสภาวะธรรมที่ คือข้างใน ท่านโล่งโปร่ง ทรงอยู่ที่อุเบกขา นานอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์แต่ว่า คือความตรงนั้น คือท่านมีกำลังมากเจ้าค่ะท่านอาจารย์ท่านมีกำลังมาก แล้วก็นิวรณ์ห้าอย่างนิวรณ์ห้าท่านก็อ่อนกำลังไว้หลับไปข้าพเจ้าก็ฟัง ท่าน สนทนาธรรมมาท่านก็ ดีขึ้นทุกวันเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ต้องขอบสาธุเจ้าค่ะเป็นสภาวะ
สาธุของท่านอาจารย์ได้บันทึกคลิปไว้บ้างไหม
ได้บันทึกเจ้าค่ะ
สาธุก็ส่งเข้ามาเลยเนาะให้ท่านบุญธิดาช่วยดำเนินการ ก็จะได้มาได้รับชมรับฟังกันเนาะ จะได้พระ สาวกทั้งหลายพระ ท่านอาจารย์ทั้งหลาย จะได้อนุโมทนาสาธุให้ท่านเพิ่มขึ้นไปอีก เอาละท่านอาจารย์มีคำถามอะไรไหมครับ
ข้าพเจ้าไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ มี แต่ความเป็นห่วงท่านก็ แผ่เมตตาก็เลยส่งคลิป ก็มีแต่ได้โทรกับท่านอาจารย์วนิดาบอกว่าท่านจะไปนอนโรงพยาบาลแล้ว ก็ แผ่เมตตาส่งไปถึงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีนะที่ท่านได้มีความเจริญก้าวหน้าเมื่อกี้ที่เราสนทนาธรรมก็อยู่ในคลิปนั่นแหละเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็ไปฟังเอาเนาะ เอาละนะอนุโมทนาสาธุให้กับท่านอาจารย์วิกุลไตรยาผู้เดินมรรคในระดับ สัมมาวิมุตติในอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้สาธุ
นอบน้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะนอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ
นอบน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ